สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของท่าแฉลบที่จันทบุรีกันนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักว่าเออเป็นแหล่งร้านอาหารทะเลอร่อย
ใช่ค่ะ ภาพจำส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ๆแต่จริงๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ ชุมชนริมทะเลแห่งนี้เอ่อมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาทำความรู้จักท่าแฉลบให้ลึกขึ้นกันครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าท่าแฉลบเป็นเหมือนภาพจำลองของชุมชนชายฝั่งที่มีชีวิตชีวานะคะ มีทั้งวิถีดั้งเดิม มีระบบนิเวศที่สำคัญ แล้วก็แน่นอนอาหารอร่อยๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในมุมนี้ค่ะ
ครับ เริ่มกันที่ภาพแรกเลย ร้านอาหารทะเล แต่จริง ๆ แล้วหัวใจหลักของที่นี่คือการเป็นท่าเรือประมงที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
อือหือ
คือไม่ใช่แค่หมู่บ้านเล็ก ๆ ธรรมดา แต่เป็นเอ่อศูนย์กลางเศรษฐกิจประมงของจันทร์เลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ เป็นจุดที่เรือประมงเอาของสดๆ จากทะเลมาขึ้นฝั่งมาส่งกันตรงนี้
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เกิดเสน่ห์อีกอย่าง คือเรายังพอได้เห็นวิถีชีวิตชาวประมงดั้งเดิมอยู่บ้าง นึกภาพตามนะคะ ตลาดเช้าๆที่แบบคึกคัก มีเสียงคนซื้อขายของกลิ่นทะเลสดๆ อืม มันเป็นบรรยากาศที่มีชีวิตชีวามาก
จริงครับ การได้เห็นเขาคัดปลา คัดกุ้งปูอะไรพวกนี้ มันหาดูยากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือมีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ หลายที่เลยที่เปิดให้เราเข้าไปสัมผัสชีวิตแบบนี้จริง
อ๋อ คือไปพักไปใกล้ชิดเลย
ๆ ค่ะ ได้พักบ้านริมน้ำ ได้ลองชิมอาหารฝีมือชาวบ้านแท้ ๆ เลยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่เด่นมากเลยคือ สะพานท่าแฉลบใช่ไหมครับ อันนี้เห็นในรูปบ่อย
ถูกต้องค่ะ สะพานไม้ยาวๆ อันนั้นล่ะค่ะ กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของที่นี่ไปแล้ว นอกจากใช้ข้ามไปมานะคะ มันคือจุดพักผ่อน เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตเลย
ๆ ครับ
โดยเฉพาะตอนเย็นๆนะคะ ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงสีทองทองๆส่องบนน้ำกับภาพเรือประมง อืม สวยสงบมากๆค่ะ
เหมือนเป็นภาพสะท้อนความผูกพันของชุมชนกับทะเลเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้พอเป็นศูนย์กลางประมงแบบเนี้ยแน่นอนเรื่องอาหารทะเลสดนี่คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ สด อร่อย ราคาดี
แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมเอ่อสะดุดตามากในข้อมูลคือปลากระพงสองน้ำอันนี้มันคืออะไรล่ะครับ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่ชื่อเก๋ๆนะคะ แต่มันคือภูมิปัญญาจริง ๆ คืออย่างนี้นะคะ ชาวบ้านเขาจะเริ่มจากอนุบาลลูกปลาในบ่อน้ำจืดก่อน
อ๋อ เริ่มในน้ำจืด
ค่ะ พอโตได้ขนาดแล้วเขาถึงจะย้ายปลาเนี่ยมาเลี้ยงต่อในกระชังที่อยู่แถวแถวปากอ่าว ซึ่งตรงนั้นเป็นน้ำกร่อย หรือที่เรียกว่าน้ำสองน้ำนี่แหละค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือเลี้ยงสองน้ำจริง
ใช่ค่ะ ผลที่ได้คือเนื้อปลาจะแน่นมาก เด้งไม่ยุ่ยเหมือนปลาบางชนิด
ๆ ครับ
แถมรสชาติจะหวานกว่าปกติ แล้วที่สำคัญเลยคือไม่มีกลิ่นคาวหรือกลิ่นโคลนติดมาเลยค่ะ
โห ฟังดูดีมากเลยครับ
ค่ะ ถือเป็นของดีของเด็ดของท่าแฉลบที่ต้องลองชิมจริง ๆ ค่ะ
ต้องหาโอกาสไปลองเลยครับ แล้วนอกเหนือจากเรื่องคนเรื่องอาหารทะเลแล้ว สิ่งแวดล้อมรอบๆ อย่างป่าชายเลนที่นั่นล่ะครับสำคัญไหม
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ป่าชายเลนรอบๆท่าแฉลบเนี่ยนะคะ คือไม่ใช่แค่ต้นไม้เขียวๆริมน้ำนะ แต่มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันชายฝั่ง ด่านแรกเลย ช่วยกันคลื่น กันลมกัดเซาะ
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นอีก คือมันเป็นเหมือนเนอร์เซอรี่ธรรมชาติ เป็นบ้านของสัตว์น้ำตัวเล็กๆ
แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
ใช่ค่ะ ลูกกุ้ง ลูกปู ลูกปลา สัตว์เศรษฐกิจที่เรากินกินกันเนี่ย หลายชนิดเริ่มต้นชีวิตในป่าชายเลนตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของป่าชายเลนก็คือความยั่งยืนของอาชีพประมง ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของท่าแฉลบเลยนะคะ
มันเชื่อมโยงกันหมดเลยจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นในข้อมูลบอกว่าจากท่าแฉลบเนี่ยยังไปเที่ยวที่อื่นต่อได้ด้วย
อืม ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นเหมือนประตูสู่เกาะเปิดด้วย นั่งเรือต่อไปอีกไม่ไกลค่ะ
เกาะเปิดมีอะไรน่าสนใจครับ
ก็เป็นเกาะที่ธรรมชาติยังสวยงามอยู่นะคะ มีจุดให้ดำน้ำตื้นดูปะการัง ดูปลาได้ค่ะ
ครับผม
นอกจากเรื่องเที่ยวแล้ว อีกมุมที่น่าสนใจคืองานประเพณีท้องถิ่นค่ะ ที่ยังสืบทอดกันอยู่ อาจจะเป็นพิธีไหว้แม่ย่านนางเรือ หรือพิธีเกี่ยวกับทะเล หรือเทศกาลประจำปีต่างๆ ที่สะท้อนความเชื่อความผูกพันของผู้คนกับทะเลได้ดีมากๆค่ะ
โห ฟังดูแล้วท่าแฉลบมีมิติที่หลากหลายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ มีครบเลยค่ะ
แต่มันก็น่าจะมีความท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องอนาคตของที่นี่
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญสุดท้ายที่เราเห็นจากข้อมูลนะคะ คือความท้าทายในการหาสมดุลที่เหมาะสม
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ก็คือระหว่างการพัฒนาการท่องเที่ยวกับการอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมและสิ่งแวดล้อมนะคะ คือพอท่าแฉลบเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะขึ้น ซึ่งมันก็ดีนะคะ สร้างรายได้ให้ชุมชนแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคิดว่าจะรักษาวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์แบบนี้ไว้ยังไง
ครับ
จะดูแลทรัพยากรทางทะเลที่เป็นต้นทุนสำคัญ ไม่ให้มันเสื่อมโทรมไปได้ยังไง
เป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ แล้วก็การให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการมากๆ เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะสำหรับอนาคตของท่าแฉลบ
ครับ จากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ทำให้เห็นภาพท่าแฉลบที่ เอ่อครบถ้วนขึ้นมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แวะไปกินข้าวแล้วกลับ
อือฮึ
แต่เป็นชุมชนที่มีชีวิต มีวัฒนธรรม มีธรรมชาติที่สำคัญ แล้วก็มีของดีเฉพาะตัวอย่างปลากระพงสองน้ำด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ชุมชนเล็กๆ ที่มีเสน่ห์ มีทรัพยากรแบบท่าแฉลบเนี่ย จะสามารถรักษาเอกลักษณ์ และฐานทรัพยากรของตัวเองไว้ได้ยังไง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง การเติบโตของการท่องเที่ยว เพื่อให้ยังคงเป็นทั้งแหล่งอาหารที่สำคัญ และแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าได้อย่างยั่งยืนต่อไปในระยะยาวค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการพูดคุยที่ทำให้เราได้รู้จักท่าแฉลบในมุมที่ลึกขึ้นวันนี้ครับ